สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยพทสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็มาเจอกับครูคนเดิมนะคะ ครูยาย่าค่ะ
ครูไอซอค่ะ
ครูพี่เพนค่ะ
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนักศึกษาสบายดีไหมเอ่ย ส่วนครูก็สบายดีเช่นเคย วันนี้ครูมีครูได้เตรียม เนื้อหาสาระความรู้ดีๆมาฝากกับนักศึกษาทุกคนด้วยนะคะ นักศึกษาจะได้เรียนรู้รายวิชาภาษาไทยพทสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันนี้เราจะเรียน สาม เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่หนึ่ง การฟังการดูการพูด
เรื่องที่สองการอ่านการเขียน
เรื่องที่สามหลักการใช้ภาษาค่ะ
ค่ะ ทั้งสามเรื่องนี้ครูจะมีแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนให้นักศึกษาด้วยนะคะ ก่อนที่นักศึกษาจะเข้าไปเรียนรู้จากใบความรู้หรือว่าจากคลิปที่ครูได้แขวนไว้ในห้องเรียนออนไลน์ หรือว่า Google Classroom นั่นเอง นักศึกษาต้องไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนด้วยนะคะ หลังจากนี้นักศึกษาได้นักศึกษาก็ได้ไปเรียนรู้จากใบความรู้หรือว่าคลิปที่ครูให้ ได้เรียนรู้เสร็จนักศึกษาก็อย่าลืมนะคะ ไปทำใบงานด้วยส่งครู อย่าลืมอย่าลืมนะคะใบงาน ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ